ทีนี้คุณผู้ชมคะพูดถึงอีกหนึ่งชนิดกีฬาที่เตรียมความพร้อมนะคะ นั่นก็คืออินดอร์ฮอกกี้ไทยนั่นเองค่ะ ก็มีการเชิญอิหร่านนะคะมาลงทีมเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนการแข่งขันซีเกมค่ะ นายกองเอกชัยภักดิ์สิริวัฒน์นายกสมาคมกีฬาฮอกกี้แห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยถึงการเตรียมความพร้อมของนักกีฬาฮอกกี้ทีมชาติไทย ชุดสู้ศึกกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 โดยทีมฮอกกี้ไทยมีการเตรียมทีมอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมา ทั้งการเดินทางไปฝึกซ้อมต่างประเทศ และเดินทางเข้าร่วมการแข่งขันในรายการต่างๆ เพื่อจุดเป้าหมายในการคว้าเหรียญทองมาให้กับประเทศไทยให้ได้ นายกองเอกชัยภักดิ์สิริวัฒน์ได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ทางสมาคมไม่ได้หยุดนิ่งเพียงแค่นี้ เราได้เชิญนักกีฬาอินดอร์ฮอกกี้ชุดเวิลด์คัพของประเทศอิหร่าน มาลงทีมฝึกซ้อมและเติมเทคนิคให้นักกีฬาอินดอร์ฮอกกี้ทีมชาติไทยทั้งชายและหญิงชุดซีเกม ตลอดทั้งเดือนตุลาคมนี้ ที่ศูนย์ฝึกกีฬาฮอกกี้อำเภอวังม่วงสระบุรี เพื่อที่ให้ทีมไทยของเรามีความแข็งแกร่งมากขึ้น นี่ถือว่าไทยโชคดีมากที่นักกีฬาระดับ World Cup จะยกทีมมาร่วมสอนแท็กติกและชั้นเชิงระดับโลกให้กับทีมชาติไทย แบบมีตารางการฝึกซ้อมอย่างเข้มข้น เพื่อเป้าหมายในการคว้าเหรียญทองให้สำเร็จดั่งมุ่งหมาย 100% สำหรับทีมอินดอร์ฮอกกี้หญิงทีมชาติไทยมี ranking เป็นอันดับ 1 ของทวีปเอเชีย และอันดับ 12 ของโลก หลังกลับมาจาก World Cup 2025 ที่โครเอเชีย ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับทีมระดับอาเซียนไทย จึงเป็นทีมเต็งที่จะคว้าเหรียญทองอยู่แล้ว ซึ่งตอนนี้เราหวังว่าอีก 2 เดือน นักกีฬาจะไม่บาดเจ็บจากการฝึกซ้อม จึงกำชับให้ผู้จัดการทีมระมัดระวังในเรื่องนี้ด้วย นายกองเอกชัยภักดิ์สิริวัฒน์ได้กล่าวทิ้งท้ายไว้ค่ะ
ครับผม